อยากสีซอย อะไรอะ
ที่ใส่จานครับเอาจาน
ที่รอ
ที่ร
งจาน
องจานเอาจานใส่ตรงนี้ครับแล้วก็กินข้าวครับ
เหรอ อ๋อเปลี่ยนเป็นอะไรอะ
คริสต์มาส
<laughs> เอ้า
It's beginning to look a lot
มาพอดีได้จังหวะแม่ทำ
like Christmas. Everywhere you go.
วางสวยๆ แล้วทำไมตรงนี้มันขึ้นนะตรงนี้มันไม่ขึ้นตรงนู้นมันไม่ขึ้นนะ
เย้เด่น
ผ้า นะ
เป็นผ้าครับ
จริงเหรอคิดว่าสวยไหม แม่จัดสวยไหม
ยก
แม่ทำเองนะแม่ทำเองทุกอย่างเลย
ดีมาก
สวยไหมล่ะ
เก่งมากครับ
สวยไหมล่ะ
สวยครับ
เออ